สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแจกแนวทางหวยลาวนะคะแจกไว้ก่อนเนาะแจกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเรามีหลายโปรแกรมหลายสูตรเนาะทยอยแจกนะคะเพื่อนๆชอบสูตรไหนอะไรยังไงนะคะดูคลิปแล้วถูกใจนะก็ลองใช้ นะคะก็ลองตามแนวทางดูนะคะ อ่ะโอเคนะคะตอนนี้เราอยู่โปรแกรมปัก3ตัวเนาะซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ น้องนะคะ น้อง อะไรนะ มีสมาชิกเนาะถูกรางวัลไหมสูตรนี้นะคะ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเลย นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาแจก หวยลาวนะคะงวดที่แล้วน้องหลุดนะคะงวดนี้แอดมินคิดว่างวดนี้น้อง มีโอกาสมานะคะแอดมินก็เลยมาทำคลิปแจกเอาไว้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวแนวทางที่แอดมินให้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปเทียบกับสูตรอื่นดูละกันนะคะก็มาแจกแนวทางฟรีเนาะใครที่ ไม่มีงบนะคะในการซื้อนะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะดูคลิปวิดีโอของแอดมินนะคะที่แอดมินแจกแนวทางไว้ได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีงบแล้วนะคะกำไรจากแนวทางที่แอดมินแจกนะคะหากคุณสนใจโปรแกรมนะคะคุณสามารถสแกน QR code หรือกดลิงก์ไลน์แอดใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็แคปนะคะหน้าจอวิดีโอนะคะที่คุณสนใจเนาะแล้วก็แจ้งไปทางไลน์นะคะว่าสนใจโปรแกรมไหนนะคะอ่ะโอเคอันนี้เนี่ย นะเป็นโปรแกรมปัก3ตัวนะคะราคา 1,000 บาทนะคะอนาคตจะปรับเป็นราคาปกติ 1,500 บาทนะคะแอดมินแจ้งก่อนนะคะเพราะว่าราคา 1,000 บาทที่แอดมินให้ทุกคน ซื้อนะคะเป็นราคา ทดลองนะคะทดลองใช้เนาะ นะคะเพราะว่าแอดมินไม่ค่อยทำคลิปนะคะก็เลยให้ราคาโปรไปก่อนนะคะเนาะหลังจากหมดโปรนะคะก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะโปรแกรมนี้เนี่ยโปรแกรมปัก3ตัวเนี่ยถ้าคุณซื้อไปเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะคะคุณจะได้ปักร้อยนะคะปักหลักร้อยปักหลัก10ปักหลักหน่วยนะคะ10บน10ล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะอยู่ในโปรแกรมเดียวนะคะเนาะ ดูคลิปนี้ให้เข้าใจนะคะ โปรแกรมปักหลักเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเล่น3ตัวเจาะ3ตัวเจาะ2ตัวบน2ตัวล่างได้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยโปรแกรมปักหลักเนี่ยสามารถปรับสูตรได้ประมาณ10สูตรนะคะแต่ละสูตรเนี่ยแต่ละปักหลักเนี่ยแอดมินจะมีให้ทั้งหมด7สูตรนะคะแปลว่าเบ็ดเสร็จแล้วมีทั้งหมดกี่สูตรนะคะในแต่ละปักหลักก็ประมาณ70สูตรนะคะเพราะคุณสามารถปรับสูตรได้นะคะแล้วก็เลือกสูตรที่เดินดีที่สุดนะคะแอดมินขออนุญาตใช้สูตรเดิม สำหรับที่เราแจกในงวดที่แล้วเนาะเพราะเราคิดว่างวดที่แล้วเนี่ย น้องนะคะถือว่าเป็นน้องที่เดินดีนะคะแล้วเราก็มาวิเคราะห์ในแต่ละสเต็ปนะคะ อันนี้เนี่ยเวลาคุณเล่นเนี่ยแอดมินแนะนำให้คุณคีย์สถิติลงไปเนาะแอดมินทำการกรอกสถิตินะคะก็คือเราคัดลอกสถิติเนาะตั้งแต่วันที่10นะคะกุมภาพันธ์2568นะคะจนถึงปัจจุบันนะเอามาใส่ในตารางนี้นะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะคะเนาะอ่ะแอดมินขออนุญาตซูมนะคะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยนะน้องหลุดทุกตำแหน่งนะคะถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะตามต่อนะคะอย่างเช่นปักหลักร้อยเนี่ยแอดมินใช้สูตร2วงเล็บ2นะคะสถิตินะคะที่เราเลือกใช้สูตรที่2เนี่ยเพราะอะไรนะคะสถิติน้องหลุดไม่เกิน1ครั้งนะคะซึ่งงวดที่แล้วน้องหลุดไปแล้วนะคะ งวดนี้เราจะใช้สูตรนี้ตามต่อนะคะเราก็มาแก้นะคะเวลาคุณเล่นเนี่ยนะคะให้คุณดึงสถิติเนาะ ตอนนี้เราหาค่านะคะในตำแหน่งปักหลักร้อยนะคะก็คือปักหลักร้อยเนี่ยเราก็จะมาดูแถวที่9เนาะแถวที่9เนี่ยเรากรอกสถิตินะคะโปรแกรมคำนวณออกมาแล้ว นะคะสูตรที่2วงเล็บ2นะคะได้7 9 4นะคะเราก็คัดลอกออกมา แล้วก็มาวางในตำแหน่งปักหลักร้อยนะคะคุณจะเล่นในตำแหน่งปักหลักอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่นะคะเอาที่คุณถนัดนะอ่ะทีนี้เรามาดูในตำแหน่งของ ปัก10บนนะคะปัก10บนเนี่ยเราใช้นะคะสูตร4วงเล็บ0สูตร0วงเล็บ4อ่ะสูตร0วงเล็บ4นะคะสถิติน้องเนี่ยหลุด1ครั้งแล้วก็แตกแตกนะคะหลุด1ครั้งแล้วก็แตกแตกนะคะงวดที่แล้วน้องหลุดนะคะงวดนี้ตามต่อนะคะ คำนวณได้เลขเดิมนะคะเราก็เอามาวาง นะคะเรามาวางในสูตรรวมนะคะตำแหน่งหลัก10นะคะว่าเราได้เลขอะไร อ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะตำแหน่งปัก หน่วยบนนะคะปักหน่วยบนเนี่ยเราใช้สูตรที่9นะคะ คุณสังเกตนะสูตรที่4กับสูตรที่5นะอัตราการชนะอยู่ 63% เหมือนกันนะคะถามว่าคุณจะเลือกเล่นสูตรไหนนะคะ แอดมินจะเลือกเล่นสูตรที่4นะคะเพราะว่า เราเห็นภาพเนาะเราเห็นภาพนะคะ น้องนะคะมีลักษณะ หลุด1ครั้งนะคะหลุด1ครั้งแล้วก็มาหลุด1ครั้งแล้วก็มานะคะหรือคุณจะใช้สูตรที่5ก็ได้นะคะ อ่ะสูตรที่4เนี่ย มันก็มีสิทธิ์นะ อย่างสูตรที่5เนี่ยน้องหลุดแตกนะคะแล้วก็หลุด หรือหลุดแตกหลุดแตกนะคะสูตรนี้ก็น่าตามนะสูตรที่5เนี่ย งวดถัดมาอาจจะมาแตกก็ได้นะคะ ถามว่าสูตรที่4น่าตามไหมสูตร4แตกหลุดแตกหลุดนะคะแตกแตกหลุดแตก หลุดไปแล้ว ยังไม่หลุดนะคะยังไม่หลุดนะมันก็มีโอกาสที่ ถ้ามันจะเป็นแพทเทิร์นลักษณะที่ว่า ผิดแตกแตกผิดไปแล้วแตก นะคะ มันก็มีโอกาสแตกอีกงวดหนึ่งนะคะมันก็จะมาลักษณะของ3ช่องเนาะ3ช่องเนี่ย แอดมินก็ตามสูตรเดิมนะอาจจะมาเลข7ก็ได้นะคะเพราะเลขไม่หนีกัน อ่ะแอดมินตามสูตรนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยถ้าเราไม่มั่นใจในการที่จะเลือกเล่นนะคะเราก็ไม่ต้องเล่น2ตัวบนนะคุณก็ไปดูว่าสูตรไหนที่น่าเล่นนะอ่ะทีนี้เรามาดูปัก10 ปัก10ล่างนะคะปัก10ล่างเนี่ยนะคะสูตรที่2เดินดีที่สุดนะคะเพื่อนสูตรที่2เดินดีที่สุดซึ่งสถิติเนี่ยน้องหลุดแค่1งวดนะคะจากสถิติที่เรากรอกนะก็คือหลุดในงวดที่3นะคะซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะงวดก่อนที่เราจะเล่นวันนี้น้องหลุดไปแล้วนะคะมีโอกาสที่งวดนี้จะมานะคะเพราะว่าสถิติหลุดไม่เกิน1ครั้งนะคะเราก็เอามาวางใน ตำแหน่งปัก10ล่าง นะคะทีนี้หน่วยล่างบ้างนะคะ หน่วยล่างเนี่ยเราใช้สูตรที่2วงเล็บ2นะคะสังเกตนะว่า น้องเดินดีที่สุดนะคะในตำแหน่งสูตรที่2วงเล็บ2นะคะสถิติหลุดไม่เกิน1ครั้งซึ่งงวดที่แล้วก็หลุดไปแล้วนะคะแปลว่างวดนี้มีโอกาสมาเราก็คัดเลขตัวเลขมานะคะในแถวที่9นะคะในรอบที่9เอามาวางใน ตำแหน่งหน่วยล่างนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้นะคะแนวทางออกมาแล้วนะคะในส่วนของ3ตัวนะคะ3ตัวคุณจะได้เลขทั้งหมด27ชุดนะคะเอาไว้ลุ้นเอาไว้เล่น นะคะ ก็ถ้าคุณเล่นตาละบาทก็อยู่ที่27บาทเอาไว้ลุ้น บาทละ800 900 1,000ก็แล้วแต่เว็บไซต์ที่คุณเล่นนะคะส่วน2ตัวบนเนี่ยทุนจะอยู่ที่9บาทนะถ้าคุณเล่นตาละบาทนะคะ2ตัวล่างก็ถ้าเล่นตาละบาทก็9บาทนะคะเพราะว่ามีเลข9ชุดเนาะก็ แนะนำนะคะว่าเอาไปเทียบกับสูตรต่างๆนะคะเนาะถ้าใครที่มีหลายโปรแกรมเนี่ยคุณก็จดสูตรนี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะแล้วก็ลองไปเทียบกับโปรแกรมรวมโชคบ้างโปรแกรมปักหลัก5ตัวบ้างนะคะที่คุณมีเนาะว่า คำนวณออกมาแล้วเนี่ยเลขใกล้เคียงกันหรือเปล่านะคะตรงกันหรือเปล่านะประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะคะใครที่ดูคลิปนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะคะบ๊ายบายค่ะ